ตอนแรกก็บอกว่าเหงาพอนั่งเมาได้สักพักเสือกทักหาแฟนเก่าบอกเลยนะครับว่าอย่าหาทำคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับเราได้เจอกับพระเอกของเรานะครับกำลังมาถึงที่บ้านหลังหนึ่งนะครับจากนั้นมันก็เลยเดินเข้าไปเคาะประตูก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเปิดประตูเข้ามาไอ้พระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับผมมาสมัครงานทิ้งไว้ครับที่นัดไว้ว่าผมจะเริ่มงานวันนี้ครับจากนั้นพี่โล้นของเรานะครับก็ได้เชิญพระเอกของเราเข้ามาในบ้านพอมาถึงพระเอกของเราก็ได้กล่าวทักทายสวัสดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอ๋อมาถึงแล้วสินะนายเคยเป็นพ่อบ้านที่ไหนมาหรือเปล่าเนี่ยอ๋อยังไม่เคยเลยครับที่นี่ที่แรกครับงั้นอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่งานของนายก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกหน้าที่หลักๆก็คือดูแลลูกสาวฉันนั่นแหละจากนั้นเจ้าสัวของเราเนี่ยก็ได้ตะโกนเรียกลูกสาวออกมานะครับพอลูกสาวเดินเข้ามาก็ได้ถามคุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าคะอ๋อพอดีมีพ่อบ้านคนใหม่มาเนี่ยจากนั้นเจ้าสัวของเราก็เริ่มแนะนำลูกสาวนะครับให้กับพระเอกของเราแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของการดูแลลูกสาวของเขานะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณหนูของเราเนี่ยก็ได้บอกกับคุณพ่อว่าหนูขอไปคุยกับพ่อบ้านคนใหม่แป๊บหนึ่งได้ไหมคะจากนั้นคุณพ่อก็เลยบอกโอเคนะครับคุณหนูของเราก็เลยเดินเข้ามาบอกว่างานประจำของนายอ่ะก็ว่าเหนื่อยแล้วใช่ไหมมันอาจจะมีเหนื่อยกว่างานประจำของนายนะคิดดูดีๆแล้วกันถ้านายคิดว่านายทำไม่ไหวนายก็กลับไปซะจากนั้นนางเอกของเราก็ได้เดินจากไปพระเอกของเราก็ตกใจนิดนึงนะครับว่ามันคืออะไรหลังจากที่นางเอกของเราเดินออกไปนะครับไอพี่โรนก็เลยได้ถามไอ้พระเอกว่าเมื่อกี้คุณหนูมาพูดอะไรกับนายอ่ะอ๋อเปล่าครับเขาแค่บอกว่าผมต้องดูแลเขาแล้วก็ตามใจเขานิดนึงอะครับก็ตามนั้นแหละนายก็เห็นนะว่าเจ้าสัวนะเขารักลูกสาวมากขนาดไหนนายห้ามขัดใจเธอเป็นเด็ดขาดเลยนะขอเตือนไว้ก่อนจากนั้นพี่โล้นของเราก็ได้ชวนพระเอกนะครับเข้าไปที่ห้องพักตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นเช้าวันใหม่พระเอกของเราเนี่ยก็ได้เริ่มงานเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าสัวของเราเนี่ยก็มานั่งอ่านหนังสือดูวิวอยู่นอกบ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งคุณหนูของเราก็ได้เดินออกมาแล้วก็ได้ถามคุณพ่อนะครับคุณพ่อคะมีคนว่างไหมจะให้ช่วยงานหนูนิดนึงไอ้คุณพ่อเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าน่าจะว่างทุกคนนั่นแหละหนูอยากได้ใครไปล่ะจากนั้นนะครับผู้หญิงสองคนเนี่ยก็ได้อาสาไปนะครับแต่นางเอกของเราก็ได้บอกฉันขอเป็นพ่อบ้านคนใหม่แล้วกันนะจากนั้นไอ้พ่อบ้านของเราก็ได้เดินตามนางเอกของเราเข้ามานะครับพอเดินเข้ามาถึงไอ้พ่อบ้านของเราเนี่ยก็ได้ถามนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าครับคุณหนูไอ้คุณหนูเนี่ยก็ได้บอกนั่นแหละครับตามนั้นแหละไอ้พ่อบ้านของเราก็ได้ตกใจนะครับว่ามันไม่ได้นะครับคุณหนูผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนายจะขัดคำสั่งของฉันเหรอนายก็รู้นะว่าพ่อฉันโหดขนาดไหนแล้วนางเอกของเรานะครับก็ได้เล่าหรือแล้วก็ได้ข่มขู่ของมันไปนิดนึงนะครับว่าพ่อโหดอย่างนั้นอย่างนี้จนสุดท้ายแล้วนะครับพระเอกของเราก็เลยต้องยอมตามนั้นนะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นเช้าวันใหม่พี่โรนของเราเนี่ยก็ได้พาพระเอกของเรามานะครับแล้วก็ได้มอบหมายงานว่าหน้าที่ของแต่ละคนน่ะจะต้องทำความสะอาดบริเวณจุดไหน ส่วนของนายน่ะจะอยู่ชั้นบนนะหลังจากนั้นพระเอกของเราก็เลยเดินไปทำความสะอาดอยู่ชั้นบนนะครับแล้วสักพักหนึ่งคุณหนูของเราก็ได้เดินออกมานะครับแล้วก็ได้ถามว่าพ่อบ้านคนใหม่อยู่ตรงไหนหรอไอพี่โรนของเราก็เลยได้บอกนะครับอ๋อเขาทำความสะอาดอยู่ชั้นบนครับคุณหนูมีอะไรหรือเปล่าครับเปล่าเปล่าฉันมีเรื่องจะคุยกับเขานิดหน่อยนะจากนั้นคุณหนูของเราก็ได้เดินขึ้นมานะครับพอเดินขึ้นมาถึงนะครับไอพ่อบ้านของเราก็เลยได้ถามว่าคุณหนูมีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับนายว่าตรงนี้มันดีไหมฉันว่ามันดีนะมันมองเห็นทุกคนเลยอ๋อครับผมผมก็ว่ามันดีครับนายรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรไอพ่อบ้านของเราก็อ้ามอึ้งนะครับแต่มันก็รู้นะครับว่าคุณหนูเขาหมายถึงอะไรแต่มันก็พยายามปฏิเสธนะครับแต่คุณหนูของเราก็ไม่ยอมเหมือนเดิมนั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นนะครับเจ้าสัวแล้วก็นางเอกของเราก็มานั่งกินข้าวกันนะครับหลังจากกินข้าวได้สักพักหนึ่งนะครับคุณหนูของเราก็แกล้งทำส้อมตกนะครับแล้วก็ได้สั่งพ่อบ้านคนใหม่ของเรานะครับนายไปเปลี่ยนส้อมให้ฉันหน่อยสิเอาให้มันเหมือนเดิมนะหลังจากนั้นพ่อบ้านของเราก็เดินเข้ามาในครัวนะครับแล้วก็พยายามหาส้อมแต่ว่าหาเท่าไหร่นะครับมันก็ไม่เจอเพราะว่าส้อมเนี่ยมันมีแต่ขนาดใหญ่แล้วสักพักหนึ่งคุณหนูของเราก็ได้เดินตามเข้ามาแล้วก็ได้บอกกับพ่อบ้านนะครับว่าส้อมอันเนี้ยมันมีแค่อันเดียวแค่นั้นแหละอันอื่นมันมีแต่ขนาดใหญ่คุณหนูหมายถึงอะไรเหรอครับเนี่ยคุณหนูแกล้งผมเหรอครับเปล่าฉันไม่ได้แกล้งนายหรอกแต่ตอนนี้คือฉันต้องการถ้าฉันต้องการคือยังไงมันก็ต้องได้นายเข้าใจไหมนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงนะครับเป็นตอนเช้าเจ้าสัวของเราเนี่ยคุณพ่อไม่สบายนะครับก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าพ่อไปประมาณสัก สองสาม วันนะดูแลตัวเองด้วยเออแล้วทำไมไม่เอาลูกสาวไปด้วยก็ไม่รู้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยหันมาบอกพ่อบ้านนะครับว่าคนอื่นเขาก็พักร้อนกันหมดแล้วเหลือแค่นายคนเดียวนายต้องดูแลลูกสาวฉันให้ดีด้วยนะห้ามขาดตกบกพร่องเป็นอันขาดนายเข้าใจใช่ไหมหลังจากนั้นเจ้าสัวของเราก็เลยโบกมือบายบายนะครับพอเจ้าสัวของเราเดินออกไปนะครับก็เลยหันมาบอกพ่อบ้านนะครับนายอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีใครอยู่บ้านแล้ว สองสาม วันที่ผ่านมาอาจจะหลบๆซ่อนๆแต่ตอนนี้นายเข้าใจใช่ไหมว่านายจะต้องทำงานหนักกี่เท่านั่นแหละครับหลังจากนั้นนางเอกของเราก็ได้เปิดอันติใส่แล้วหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ